ครับ กราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 9 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่านครับ ที่เกียรติเข้ามารับชมคลิป เข้ามาอุดหนุนและเข้ามาติดตามทางช่อง Uc พระโคซิ่ง 101 ครับ สำหรับเช้านี้คลิปนี้ก็มีงัวมาแบ่งปันพี่น้องอีกเช่นเดิมครับ ปกติราคานี้ผมเปิดขายอยู่หน้าคอกครับ แต่ว่าผมก็ยังส่งฟรีให้เช่นเดิมครับ แต่ว่าผมส่งฟรีได้แค่ 100 กิโลเมตร หลังจาก 100 กิโลเมตร ผมก็สามารถจัดส่งให้ได้ทั่วประเทศ ว่าแต่ออกเงินค่ารถครับพี่น้องครับ เท่าแบบมาตรฐาน ค่ารถคิดกิโลเมตรละ 15 บาทครับพี่น้องครับ นี่ครับ แต่ว่าทางคอกเฮา ค่ารถนี่แล้วแต่พูดคุยกันครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์โทรไว้ก่อน 065 207 6884 พิกัดที่ตั้งคอกวัว ตำบลบ้านฝาง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับ งัวที่เห็นยืนอยู่นี่ หม่องใดจุดใดมีตำหนิ ผมก็สิบอกสิกล่าวไปเลยนะครับพี่น้องครับ กับอีกอย่าง ราคาที่ผมบอกกล่าวนี่คือราคาขายเลยครับพี่น้องครับ รับรองพ่อแม่พี่น้องเอาไป สามารถเอาไปยืนขายต่อหน้าบ้านดีครับ ผมกล้าท้ากล้าการันตีกล้ารับประกันเลยครับพี่น้องครับ อ่ะ บ่หลายอย่าง มาเบิ่งโคมที่หนึ่ง เป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรก แม่สูง 135 บวก นี่ครับ ลูกสาวอายุ 4 เดือนกว่า จูงได้บายได้นะครับ นี่ครับตัวลูกสาว อายุ 4 เดือนแน่ๆ ลูกสาวอ้วนท้วนสมบูรณ์ น้ำนมแม่ดีครับ เดี๋ยวผมจะไล่ลูกสาวให้มึงครับ ไปด้วย นี่ครับตัวลูกสาวครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ ตัวลูกสาวเพิ่นสิมีตำหนิหน่อยหนึ่งครับพี่น้องครับ เปียกตาด้านนี่ ไม่เคยทาง ไม่เคยทางแต่น้อยครับพี่น้องครับ นะครับ อย่างอื่นก็มีตำหนิหยังตาบ่ได้บอดเลยครับพี่น้องครับ เปียกตาเป็นแผลเป็นหน่อยหนึ่ง ราคาขาย 13,800 บาท นี่ครับ 13,800 บาทนี่ ส่งฮอดบ้านฮอดซองครับพี่น้อง ตั้งแต่ราคาเนี่ยก็ยังเกินแล้วครับพี่น้องครับ แต่มันขายอีหลีครับ อันนี้ ขายราคานี้เลยครับพี่น้องครับ 13,800 บาท กล้าท้ากล้าการันตี กล้ารับประกัน เอาไปลงรถบ่อายแท้ครับ ผู้ไปส่งก็บ่อายครับ เพราะว่างัวขายไป ถ้าภาษาพ่อค้าเว้าก็ว่า สามารถเอาไปขายต่อได้อีกราคานี้ เอาฝากไว้นะครับพี่น้องครับ ย้ำอีกทีหนึ่งครับ 13,800 บาท สนใจก็โทรมาหาผมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เบอร์ที่ผมกล่าวไปครับ อ่ะ วันนี้เมืองเมียไทยครับ วานผมขายลูกไปแล้ว วันนี้เหลือเมียพญางัวเลยนี่ หน้าด่างหางดอก ขากำไล นี่ครับ เอาไปในราคา 7,500 บาทครับ เอาไปขา โทษทีนะครับ เอาไปเฮ็ดเนี่ย เอาขึ้นเขียงก็ได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ หรือเอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ก็ได้ ผู้ใดมักงัวไทยแท้ 7,500 บาทเลยครับ บ่ต้องถามหาความสูงครับ นี่ไทยแท้เลยครับ ไทยแก่นๆ ไทยแท้ๆ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ที่เพียงเท่านี้ครับ กราบสวัสดีครับ